ด้วยหายากเพลงนี้
อัด อัดหายากเนี่ยอัดด้วยเนี่ยเข้าหมดเนี่ย
นี่ คีมัง เขามี เรียกผู้หญิงมาได้
อืม
อ่าญี่ปุ่น หนึ่งชั่วโมง
อืม อืมชั่วโมง
นี่เป็นมังก็สองพันกว่า
อืม
แต่ก็เรียกคีมังไม่รู้แต่เราไม่เรียกมา เราไม่ชอบ ชอบจะดูอย่างเดียว
อืม
แต่ใจถึงถึงเมืองไทยอยู่ถึงลูกถึงเมียที่ถึงลูกถึงเมีย
อ๋อ
ว่าลูกของเรายังอยู่ดีหรือเปล่า ลูกผู้หญิงและลูกผู้ชาย
อืม
บ้านบ้านของเราจะดูอ่ามีความสุขไหม แต่มาครั้งนี้พอมาครั้งนี้ คือหาเงินกลับบ้านเราไปใช้หนี้เท่านั้นเองยังเป็นหนี้เป็นสินเขาอยู่
อ๋อ
ไม่จะพาเพื่อความสนุกหาเงิน อาหารก็กินไม่ค่อยได้
อืม
การแสดงหน้าเวทีสี่ตัว ก็เล่นกันกระท่อนกระแท่น ส่วนมาก มันจะมาหนักลงเราเท่านั้น เห็นเห็นอยู่นะเห็นเห็นอยู่นะ อะไรได้ไม่ดีก็เอ๋
เอแล้วครับ
บางคนเอาเหลือไม่กี่วันก็กลับบ้านแล้ว
อ่า
ฟังเพลงนี่ปากกา
<laughs> ปากกา จ้าโอ้ยจ้า แล้ว เออที่ที่น้าเอ๋ชอบเดินอ่ะตึงดึงตึงดึงอะไรผมจำเพลงเออแนว
เมื่อยขาไม่มีแรง
ไม่ไม่มีแรงแล้ว
โอ้ยร้อน แอร์ก็ไม่เย็น
โอ้
ผมเอาไว้ตัดเมืองไทย
อืม
ที่นี่แพง นี่ ดูดไม้เซเว่นสแตมที่นี่ นี่เขาซื้อเขาซื้อให้ ซื้อเองไม่เป็น
อืม
แต่เสียตังค์ไปมั่งแล้วล่ะครับถุงเท้า
อืม
ซื้อรองเท้าออกให้หนูอีก
อ้าวหนูยังไม่จ่ายเหรอ
เขาบอกหักค่าบอลไปค่าบอล
อ้าว บอลอะไรเหรอ
ไอ้บอลยา
อ้าว เฮ้บอกให้ผมซื้อไม่เชื่อเห็นไหม
เออ
ถ้าผมซื้อให้หนูต้องจ่ายผมมา
ช่างมันเถอะ เดี๋ยวกลับไปมันไม่ให้เราไปเป็นผู้ช่วยพิธีกร
อ๋อ เออ
ให้เพลงเพราะเนี่ย เข้าใจเปิด
อืม เนี่ยคิด
ที่น่าจะถ่ายในถ่ายในห้องน้ำเลยเราออกมาจากห้องน้ำ
อืม
เก็บก่อนเดี๋ยวหมดเดี๋ยวไปที่ถ่ายในห้องน้ำ
เออ